โอเคครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีการตัดต่อด้วยเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ยินเสียงในคลิปนี้ก็ช่างมัน เพราะว่ามันไม่มีเสียงอยู่แล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่าประวัติกับGodzilla 1954 กันนะครับ ความจริงผมไม่อยากหารูปใน Google แหละ ในนี้ง่ายกว่า หรือในเกมเนี่ยง่ายกว่า ผมไม่อยากหารูปใน Google เลยความจริง ซึ่งผมนั้นก็ได้ไปหาข้อมูลมันนิดหน่อย ความจริงไม่หาหรอก ซึ่ง Godzilla 1954 แล้วก็เป็น Godzilla ตัวแรกนะครับ ที่ได้ ถือกำเนิดขึ้นมาในตัวของสตูดิโอนะครับ ซึ่งเป็น Godzilla ตัวแรกไงแหละ ไม่งั้นเขาจะใช้ภาพไปขาวดำทำไม แล้วก็เป็น Godzilla ที่ เป็นหนึ่งในภาคที่ดีที่สุดด้วยนะครับ ซึ่งก็ เป็นตัวที่แบบ ตัวที่แบบหนึ่งใน Godzilla ที่ โหดที่สุด เนาะ เพราะว่า Godzilla ปกติมันจะปล่อย atomic breath ใช่ไหม แต่นี้คือปล่อยรังสีนิวเคลียร์ ปล่อยละอองนิวเคลียร์ครับ ซึ่งเป็นสีขาวเนาะ ละอองนิวเคลียร์เป็นสีขาว ใช่ โดย Godzilla ตัวนี้เนี่ย ได้โดนกำจัดโดยดร.ซิริซาวะเนาะ ซึ่งเป็นคนที่ใช้ Oxygen Destroyer ในการกำจัด Godzilla เนาะ โอ้โห ด้วยความที่เป็นภาพขาวดำครับ ก็เลยดูไม่ค่อยชัดเนาะว่า สี Godzilla มันเป็นสีอะไร แต่ในภาคหลังๆนี้ Godzilla นั้นเป็นสีดำนะครับ แล้วก็น่าจะสีดำแหละ นะครับ แล้ว Godzilla ก็ได้มีต่ออีกหลายภาคไม่ว่าจะเป็น ภาคนี้ครับที่ไฟกับเอบิล่าเนาะซึ่งมันกุ้งยักษ์เนาะ หรือไม่ก็เป็นภาค Destroy All Monster ครับเนี่ยโอ้โห Destroy All Monster ผมว่าก็เท่นะ Godzilla ใน Destroy All Monster นี่ก็มียุคเฮเซ น่าจะเป็นตอนที่สู้คิงกิโดล่าเลยครับ หรือไม่ก็สเปซนี่แหละ อันนี้ก็มี ลืมไปครับภาคคลิปนี้ได้ยินเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วย นี่ก็มีครับภาคโตเกียว SOS มั้ง ผมก็จำไม่ได้ แล้วนี่ก็มีด้วยเนาะ เป็นภาคที่อะไรนะ จำได้ว่าภาคตอนสุดท้าย ก็คือมันเดินลงไปที่ภูเขาไฟครับ เหมือนโดนล่อไปที่ภูเขาไฟเนาะ อ่ะแถมให้อีกตัวเลย นี่ก็เป็นมิเลเนียมโกจิเนาะ ซึ่งก็นะครับ ก็มีประมาณนั้นแหละครับ ก็คือ เหมือนกับว่า Godzilla จะมีหลายภาคเนาะ มากเลยเนาะ ซึ่ง Godzilla นะครับ ได้จบยุคโชวะไปปี 1975 เนาะ นั่นคือจบยุคโชวะเนาะ เข้าสู่ยุคเฮเซเนาะ ถามว่ายุคเฮเซนะครับ หน้าตาเป็นยังไงเนาะ ก็ให้ดูเมื่อกี้แล้วครับ ถ้าใครลืมเมื่อกี้ว่าหน้าตายุค ถ้าใครดูไม่ทันก็ผมจะให้กลับไปดูใหม่แล้วกัน นี่คือ Godzilla หน้าตา Godzilla ยุคเฮเซครับ ก็เอาเป็นว่าจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับที่ ผมยังไม่ได้เล่าความจริงก็มาเล่าไอ้ตัวนี้ตัวแรกเลยครับ ก็เอาเป็นว่า ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นประวัติของตัวอะไร ก็ต้องมาติดตามรอดูกันนะครับแถมให้อีกนิดหน่อยแล้วกัน แถมให้อีกนิดหน่อยแล้วกัน Oxygen Destroyer ครับ ที่เอาไปกำจัด Godzilla เนาะ สามารถทำลาย Godzilla ได้ครับ และคีริวครับ ก็คือก็ใช้โครงกระดูกของ Godzilla ตัวเก่านะก็คือ Godzilla ตัวนี้แหละครับ ที่ผมโชว์รูปให้ดู โอเคครับ ก็แค่นี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย